สวัสดีครับคุณผู้ชมจากเกม Genshin Impact กันนะครับผมก็อัปเดตใหม่ลูน่า1นะครับ มาเมืองนอตคายแล้วนะครับผมก็ยังเล่น quest ไม่เสร็จเลยเพิ่งเข้าเมืองมาได้ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้เองนะครับผมก็ ยังหาอะไรเล่นไม่ค่อยได้นะช่วงนี้เดี๋ยวก็ไปเล่น quest ต่อกันนะครับผมก็บอกเลยว่า น่าตื่นเต้นมากกับ patch นี้นะผมเพราะว่า Quality of Life แม่งอัปเดตเยอะมากแล้วแบบมีอะไรอัปเดตมาเต็มไปหมดเลยนะครับผมซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับและของแจกอีกเพียบนะครับผมก็วันนี้เรามาเปิดกาชาหาตัวละครตัวหนึ่งกันนะครับนั่นคือตัวละครของ Luama นั่นเอง ทำไมผมถึงอยากเปิดหา Luama นะครับ คือ อย่างแรกเลยเนี่ย Luama เนี่ยมี passive ตรงที่สามารถทำให้มะเฟืองของเราเนี่ยติดอัตรา critical ได้ก็คือมะเฟืองระเบิดเป็น critical นั่นเองนะครับผมซึ่งแม่งโคตรดีและถามว่าตัวละครในทีมที่ผมสามารถใช้เป็นมะเฟืองได้เนี่ยมีไหมนะครับผมก็ มีนะ มีเนี่ยพี่เอาไอเทมนะครับผมนอกจากนั้นยังมีนิโร่อีกคือแบบ ผมมีทีมโคบอะเอาจริงๆในคีดาผมก็มีนะครับผมคือทุกอย่างมันคออมมากเลยนะในการจะทำทีมมะเฟืองอะ ผมก็เลยคิดว่าแบบ เปิด Luama มาทำทีมลีโร่เอามาเฟืองระเบิดแรงๆเลยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับผมก็ ไหนๆคือ ผมก็มีตัวแล้วไงคือเปิดมาอัพทีมมาเฟืองที่ผมไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เมื่อนานมาแล้วนะครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องดีอีกอย่างหนึ่ง คือทีมมาเฟืองผมจะได้อัปเกรดขึ้นด้วยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวละครที่ผมเล็งไว้เนี่ยมี รอน้องกาแฟ rerun มาคือผมรอตัวละครนะครับผมคือน้องเอสคอฟเฟียรอ rerun มาแต่ผมไม่คิดนะครับว่าน่าเอาจริงๆเนี่ย ผมไม่เชื่อนะว่าเอสคอฟเฟียน่าจะ rerun มาช่วงเวลานี้นะผมน่าจะอีกประมาณแบบ 6.4 หรือ 6.5 เนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณ2 patch นี้นะผมในการที่เอสคอฟเฟียจะ rerun กลับมาเพื่อทำทีมสเกิร์ของผมให้มันแรงขึ้นกว่านี้เนาะก็สเกิร์ผมถ้าเปิดเอสคอฟเฟียมาบอกเลยว่าทีมสเกิร์คือโคตรแรงนะครับผมก็บอกเลยว่า อีกนานกว่าจะ rerun มาดังนั้นผมตอนนี้ก็สามารถผ่านเพชรใช้เพชรที่ผมมีอยู่ตอนนี้ได้ชิวๆนะครับผมไม่ต้องรีบรออะไรเนาะ และอย่างหนึ่งการที่เปิด Luama มาก็ทำให้ทีมมาเฟืองของผมเนี่ยมันเล่นได้กว้างขึ้นนะครับและผมก็มองในอนาคตอีกว่า ผมมองว่า Luama เนี่ยอาจจะหุ้นขึ้นในอนาคตนะครับผมเพราะว่าการที่เราเล่นมาเฟืองได้ Hyperbloom ได้และสามารถจัดทีมได้หลากหลายขึ้นเนี่ยมันเป็นการที่ดีกว่าจะทีมได้น้อยๆลงนะครับผมก็ เปิดมาไว้ใช้งานตอนนี้ในอนาคตก็อาจจะได้หยิบมาใช้ด้วยก็ได้นะครับผมและอย่างหนึ่งคือข้างตู้โคตรดีมีชิโนบุ คือข้างตู้เนี่ยใครไม่มีชิโนบุนะครับผมแนะนำให้เปิดหาเลยเพราะว่าแม่งตัวละครโคตรเก่งนะครับผมกับคุกคีชิโนบุนะก็วันนี้มาเปิดหากันนะครับผมกับ5 multi ตู้ตัวละครของผมในตู้ Luama ผมมีทั้งหมด10 โลนะครับผมก็ ค่อนข้างน้อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับใช่ เนี่ยคือถึงเปิดไป5 multi ผมก็ไม่คิดนะครับว่า5เราจะออกหรือเปล่าไม่รู้อะเอาจริงๆคือโอกาสออกมันอยู่ที่80เงี้ยท่านผู้ชมเข้าใจผมปะแม่งมันก็น้อยอีก กว่าจะได้เข้าใจว่าท่านผู้ชมคือโอกาสออกมันก็น้อยนะเว้ย คือ pity rate มันยังไม่ถึงเลยด้วยซ้ำนะครับผมในการได้ตัวละคร5ดาวนะครับผมก็เลยคิดว่าแบบ เปิดหน่อยถ้าได้5ดาวมาถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับผมเพราะว่าออกก่อนการันตีแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเก็บ roll ไปในตัวแล้วกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคมา5 multi ในคลิปนี้เราจะได้ Luama มาหรือเปล่ามาดูกันดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม มา อัปเกรดทีมมา กูก็ไม่คิดไง กูก็ไม่ได้คิดเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นไงว่า multi แรกกูได้เลยและอย่างที่เห็นเมื่อกี้ล่าสุดเนี่ยเพิ่งสเกิร์ก10 roll ก่อนหน้านี้เองนะเว้ยท่านผู้ชม สมแล้วกับการอัปเดต patch ใหม่ลูน่า1นะครับของดีเต็มไปหมดเลยรวมทั้งดวงของผมแม่งก็ดีด้วย และก็โอ้โหเชี่ยดวงดีก็เฮียแล้วหลุด rate เนี่ยโอ้ย ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่า ออกก่อนการันตีหลาย roll ผมคุ้มนะเอาจริงๆหลุดพี่จิกนาริมาก็ ไม่แย่นะครับผม ก็ถามว่าใช้ไหมพี่ไทนาริก็ใช้นะครับผมตอนนี้ก็ใช้บาบาร่ามาทำไมอยากได้ชิโนบุมากกว่าดิ ถามว่าเราเปิดต่อได้ไหมนะครับเมื่อเปิดต่อได้นะเว้ยคือผมคุ้มนะ เชี่ยเปิดมา multi แรกกูได้เลยกูช็อกมาก เนี่ยสเกิร์ตกูอยู่นี่เองโอ้ยถ้าแม่งดวงดีจริงต้องแบบ back to back 5ดาวนะเว้ยท่านผู้ชม เนี่ยถ้ามันดวงดีจริง multi นี้ต้อง5ดาวอีก1ตัวนะครับ มันคงยากแล้วจริงๆ คือใครจะไปคิดจะไปฝันหรอวะว่ากูจะได้ใน multi แรกคือผมไม่คิดนะว่ามันจะได้ก็ถือว่าเป็นการโชคดีแล้วกัน ดีมากชิโนบุนะครับยังไม่ C6 ดีมากดีมากออกให้อย่างนี้โคตรดีเลย อยากทำชิโนบุ C6 อยู่นะก็ออกมาเยอะๆยิ่งดีนะครับผมถือว่าเนี่ยผมอยากได้ชิโนบุไงก็เลยมาเปิดหานะครับอ่ะ multi 3ต่อเลยไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าอยากได้ชิโนบุนะครับ <laughs> จากใจจริง ออกชิโนบุให้ผมเยอะๆเลยยิ่งดีนะ ไม่เป็นไรดูด rate เมื่อกี้ไม่เป็นไรช่างมันช่างมันนะครับผมไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะครับ บาบาร่าโอ้ย <laughs> แต่กูก็ช็อกเหมือนกันนะเมื่อกี้คือแบบชีตออกได้ยังไงวะ คือแบบมึงออกได้ยังไงก่อน pity rate ยังไม่มามึงออกค่ากูแล้วนะครับกูช็อกมากเมื่อกี้ ชิโนบุได้ไหมชิโนบุนะครับขอร้องอ่ะ yes นั่นแหละชิโนบุสุดยอด อยากได้อีกเยอะๆเลยจิโนบุเพราะว่าผมแบบขาดอีกเยอะนะครับอ่ะโมติสุดท้ายนะครับผมเปิดกันแค่นี้พอนะฮะมอติกับ Luama นะครับไม่ได้ไม่เป็นไรหลุด rate แล้วก็ช่างมันนะครับ โอเคทีมมะเฟืองผมก็ ไม่ต้องใช้ละเอาจริงๆคือมันใช้งานยากนะช่วงนี้นะครับ โอ้โหนะครับ โอ้โห ดาบเดบิลด้วยนะแต่ครับผมก็ยังไม่ C6 แหละเอาจริงๆก็เปิดมาได้แหละนะครับผมไม่ซีอะไรมากตู้นี้ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมคือถ้าได้มาก็อัปเกรดทีมมะเฟืองผมไม่ได้ก็เก็บการันตีไว้ ให้ โคลัมบิน่านะครับผมคิดว่าจะเอาไปให้โคลัมบิน่านี่แหละนะครับผม ไม่ก็เก็บไว้ให้เอ็ดคอฟฟี่ก็ได้ถ้าเกิดว่าเอ็ดคอฟฟี่มัน rerun มาเร็วนะแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าเร็วๆนี้หรอกเอ็ดคอฟฟี่ น่าจะอีกนานนะถ้าให้ผมเดา โอเค ชิโนบุผมก็จะเก่งขึ้นนะครับผมปลดมา 2C ก็คือ C4 แล้วตอนนี้ เยี่ยมเลย โอเคนะครับผม Genshin Impact ประมาณนี้แล้วกันนะครับใน patch Luna 1นะครับผมก็ ถือว่า เปิดเก็บ roll และนอกจากเก็บ roll แล้วเรายังมีการันตีอีกต่างหากไว้ตู้ตัวละครตู้หน้านะครับผมถ้าคุณถามว่าทำไมผมดูเด่นแล้วผมแบบไม่เสียใจเลยไม่แปลกไม่ต้องแปลกนะครับผมเพราะว่าดูตัวละครของ Luama เนี่ยผมก็ไม่ได้ค่อยอยากจะได้สักเท่าไหร่นะครับ คือเปิดมาถามว่าได้ใช้งานไหมก็ได้ใช้งานอยู่แล้วแหละแต่แบบคือเอาจริงๆผมก็นะ ในใจนึงก็แบบอยากเก็บไว้เปิดตัวอื่นมากกว่านะครับผมเปิด Luama มาก็หยิบมาใช้งานได้มันก็ทำทีมมาเฟืองได้เก่งขึ้นนะครับแต่อีกใจนึงก็คือแบบเปิดเก็บ roll ถ้าหลุด rate ขึ้นมาก็เอาการันตีไว้ตู้หน้านะครับผมเนี่ยแบบเนี่ยผมเล็งไว้หลายตัวนะใน patch นี้ทั้งอลิสทั้งโคลัมบิน่านะครับผมมาริโอเนตอีกโอ้แต่ละตัวนะครับผมมีวาก้าอีกนะครับผม patch บอกเลยนะว่า patch นี้นะครับ ตัวละครเยอะมากของนอตคลาย และมีเจเนเฟอร์อีกโอ้โหอันนั้นก็น่าเปิดอีกนะครับผมก็ต้องรอดูกันนะครับผมว่าผมจะเอาการันตีที่ผมมีใน Genshin Impact เนี่ยไปให้ตัวละครตัวไหนในเกมนี้นะครับผมก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า และคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปตัวละครที่ผมอยากจะเปิดจริงๆใน Genshin นะครับผมเพราะว่าการันตีพร้อมเสิร์ฟให้อยู่แล้วนะครับโอเคนะครับผมท่านผู้ชมนึกว่าสังเกตวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้ไปไหนที่ข้อหน้านะครับสวัสดีครับ